รู้ตัวอีกทีก็หมดหัวใจ ความรักที่เกินเลยจะห้ามมันอย่างไร
สวัสดีค่ะ วันนี้ละครในรอยทรายถึงตอนจบแล้วนะคะ ดิฉันกีตาร์สิริพิษวิมลโนดนะคะ ผู้จัดละครเรื่องนี้อยากจะนำภาพความสุขความสนุกของเบื้องหลังละครเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ส่งท้ายตอนจบคืนนี้ของละครในรอยทรายยังมีเรื่องราวเข้มข้นให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันต่อเมื่อสองนางเอกทั้งวิมาลาและเกรซถูกพัชระจับตัวทั้งคู่เรามีเบื้องหลังที่สาวริธิสาโดนจับตัวมาผูกติดกับระเบิดเพื่อที่อ้นสราวุธจะใช้ต่อรองกับพระเอกบอกเลยฉากนี้ขนาดนางเอกถูกจับมัดก็ยังต่อปากต่อคำกับตัวร้ายได้อย่างแซ่บมากหลังจออ้นบอกว่าสู้ไม่ไหวจริงๆ
เนี่ยที่เห็นเนี่ยอย่าไปเชื่อสิ่งที่เห็นตัวจริงที่ผมแบบ
เป็นซีนที่ทุกคนจะได้เห็นว่าจุดจบ
เป็นยังไง
จุดจบไม่มาลาหนีไปดีกว่า จุดจบของเอ่อตัวละครพัชระนะคะ
ครับผม
จะเป็นยังไงนะคะ
เฮ้ย
ฮะ
ต้องปกป้องครับ
ปกป้อง
ปกป้องคุณปกป้องคุณตะวัน
ผมผมคุณตะวัน
เฮ้ยระวัง
แต่อะไรไม่ให้ตอมปล่อยมันแก่เถอะตอนนี้
ถึงเวลาไม้ภัทรเดชมาพร้อมลูกน้องอย่างบอสนวไพบูลย์เพื่อตามมาช่วยซึ่งงานนี้ไม่ง่ายบุกรังโจรก็ต้องเสี่ยงกันหน่อยเบื้องหน้าทั้งลุ้นทั้งซีเรียสแต่เบื้องหลังคือสังเกตดีๆว่าทั้งไม้และทิสากลั้นขำสุดชีวิตมากเป็นเพราะใครและเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
<laughs>
บอกเลยว่าค่ายมากกว่าฝันทำถึงมากค่ะกับผลงานละครหลังข่าวเรื่องแรกที่สนุกเข้มข้นทุกตอนก่อนดูตอนจบเส้นทางบันเทิงมีภาพเบื้องหลังการทำงานตั้งแต่วันแรกของละครในรอยทรายจนมาถึงวันนี้ที่แฟนละครทุกคนรู้ตัวอีกทีก็รักละครเรื่องนี้ไปแล้วแบบหมดหัวใจมาให้ชมค่ะ
ผิดที่ฉันไม่ควร ที่จะ รัก ไม่ควรเผลอต้องการ ครอบครองหัวใจ ห้ามใจเท่าไร ยิ่งทรมานเมื่อมัน ยิ่งฝืนยิ่งรักทั้งหมดหัวใจ ใกล้เธอเท่าไร มันยิ่งจะทำให้ฉัน ยิ่งผูกพัน ข้ามไปแล้วเส้นทางที่ฉันไม่ควรจะไป รู้ตัวอีกทีก็หมดหัวใจ ความรักที่กันเลยจะห้ามมันอย่างไร ยิ่งฝืนก็ยิ่งทำไม่ไหว ก็รู้ว่าไม่ควรแต่รักไปหมดใจ ไม่รู้จริงๆจะหยุดรักเธอยังไง รู้ตัวอีกทีก็หมดหัวใจ ความรักที่กันเลยจะห้ามมันอย่างไร ยิ่งฝืนก็ยิ่งทำไม่ไหว ก็รู้ว่าไม่ควรแต่รักไปหมดใจ
วันนี้มีคนบอกเราแล้วว่า จะหัดร้องเพลงของเรา
สำหรับฉันเธอเหมือนเป็น
รางวัลที่หนึ่งค่ะ
ไม่รู้จริงๆจะหยุดรักเธอ ยังไง
ความประทับใจมากมายที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจของทีมงานทุกคนที่อยากให้แฟนๆชมละครในรอยทรายด้วยความสนุกและมาส่งท้ายตอนจบพร้อมกันคืนนี้อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกๆการตอบรับของละครเรื่องนี้นะคะจะบอกว่า feedback ดีมากๆเลยนะคะสำหรับละครหลังข่าวเรื่องแรกของบริษัทมากกว่าฝันจำกัดนะคะโหเห็นแล้วใจฟูมากๆเลยเอาเป็นว่าตอนนี้พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อค่ะ กลับมาช่วงนี้นะคะยังมีข่าวบันเทิงสนุกๆรออยู่ไปชมกันเลยค่ะ
เตรียมตัวโดนลวงกันได้เลยค่ะกับตอนแรกของละครแผนลวงบ่วงมารยาจากค่ายมีเดียสตูดิโอที่พาพระนางเคมีใหม่ธันวาสุริยจักรมาเจอกับพิงค์พลอยปภาวดีเป็นครั้งแรกไม่ใช่แค่แฟนละครที่รอดูนะคะเพราะเพื่อนๆของธันวากลุ่มกู๊ดบอยทั้งหลุยเฮสแชปวรากรและแบงค์อาทิตย์ก็รอดูผลงานเรื่องนี้ด้วยเช่นกันเพราะบทบาทนายตำรวจหนุ่มสุดเท่ที่กลายมาเป็นผู้จัดการดาราสุดคิ้วท้าทายการแสดงของธันวามากๆค่ะ
ก็ฝากด้วยนะครับ ยี่สิบหก มีนานี้นะครับ วันอังคารนะครับ ก็รับรองว่าสนุกแล้วก็เข้มข้นแน่นอนครับ
โอ้ยผมดูไปสามตอนแล้วพี่ ผมดูไปสามตอนแล้วพี่ ต้องบอกว่าสนุกจริงๆอ๋อยังไม่ on แค่เห็นโปสเตอร์ออกมาทันในลุคตำรวจเนี่ยเป็นอะไรที่แบบต้องบู๊มันแน่ๆเลยแบบรอดูอีกบทบาทหนึ่งในบทบาทตำรวจก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ ยังไม่เคยเห็น
เหมาะเหมาะสมมากเหมาะสมมากกับบทลุคแบบตำรวจอะไรแบบเท่
อ่า
พรุ่งนี้เตรียมมาหาอารมณ์ดีไปพร้อมๆกับฉากแอคชั่นที่ถึงใจครบรสของละครแผนลวงบ่วงมารยา ตอนแรก สองทุ่มสี่สิบนาทีทางช่อง เจ็ด HD นะคะ มาต่อกันที่การ comeback ของ พี เอช เอ็ม พลอยรันดภา ฮาน่าลีวิส และมุกดานรินทร์รักกันค่ะ ที่ล่าสุดมารวมตัวเมาส์มอยกันครบทีมแล้ว หลังแฟนๆคิดถึงโมเมนต์ของสามสาวกันมากๆ พลอยบอกจริงๆแล้วเจอกันตลอดแต่ไม่ค่อยได้ครบทีมแบบนี้ พอมาเจอปุ๊บก็เหมือนได้ boost energy ปั๊บมี plan จะตั้งใจกลับมาทำคอนเทนต์ด้วยกันอีกครั้ง แต่ยังสรุปกันไม่ได้ว่าจะเป็นคอนเทนต์แบบไหนดี ใครมีไอเดียเลิศๆขอแบบไม่อ่อม คอมเมนต์ส่งตรงถึงสาวๆกันได้เลยค่ะ
Comeback แต่ว่ารอดูค่ะว่าจะมีคลิปไหมต้องไปเขาเรียกอ้อนมุกก่อนติสติส ติสชาวติสอืม artist คนหนึ่งคือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะกลับไปช่องเดิม หรือว่าจะทำช่องใหม่ ถ้าเกิดทำช่องใหม่ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ต้องไปอ้อนในมุกให้ได้อ่ะมุกเขาจะแบบว่าติดแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดเขายอมอ่ะก็ต้องถ่ายคลิปให้ได้ แต่อยากก็อยากถามนะคะ ว่าอยากดูแบบไหนกัน แบบเป็น vlog แบบพาไปดูนู่นนี่นั่นการใช้ชีวิต หรือว่าจะเป็นรายการ ก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ ดี เอ็ม มาได้นะคะ จะพยายามทำคลิปมาให้ชมกันนะคะ แล้วก็ จะพยายามกลับมารวมตัวกัน แล้วก็ทำคลิปให้ได้ดูจริง ๆ เพราะว่าอยากทำกันจริง ๆนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
จบเส้นทางบันเทิงแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปชมละครในรอยทรายตอนจบรับรองว่าสนุก แล้วก็ฟินแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ต้าต้องขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ